เฮามาอาศัยโลกชั่วครู่ชั่วยาม บ่แม่นบ่อนอยู่อันถาวร โลกเป็นหม่องมาเยี่ยม มาเยี่ยมมาพัก
ตกแห้งคักขนาดมื้อนี้
คันคนมีปัญญา ก็สิฮู้จักสร้างน้ำทำบุญ เก็บเกี่ยวสัมภารธรรม เก็บกำบุญกุศล เพื่อนำพาดวงจิตดวงใจเจ้าของ ให้มันไปดีกว่าเก่า ให้มันไปดีไปงาม เพราะว่าถ้าตราบใดเฮายังบ่ทันถึงมรรคผลนิพพาน การเวียนว่ายตายเกิดมีแน่นอน โยมจงมั่นใจเด้ บาปมีจริง บุญมีจริง ชาติหน้าชาติก่อนมีจริง นรกก็มีจริง สวรรค์มีจริง เฮ็ดดีก็ย่อมได้รับผลดีจริง เฮ็ดชั่วก็ย่อมได้รับผลชั่วจริง ผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นจั่งซี้ก็จั่งสิพยายามบ่ให้วันเวลาชีวิตผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ พยายามสิเอากำไร ให้มันเป็นชีวิตที่มีกำไร เฮามาเยี่ยมมายาม มีวันเวลาที่อาศัยอยู่ในโลกนี้บ่โดน ก็ถือเอาประโยชน์ให้ได้หลายที่สุด เพราะว่าเมื่อสิ้นลมหายใจปั๊บ ทุกอย่างคืนสู่ธรรมชาติ